นี่ เย็นนะน้ำเย็นไหม น้ำใสคนน้อย ฝรั่งเยอะ นี่นะคะสระมรกตที่กระบี่คลองท่อม นี่ คนไม่ค่อยเยอะนะคะ ไม่เหมือนมาตอนสงกรานต์ปีที่แล้ว ปีที่แล้วเยอะมากเลย อันนี้คนน้อยไม่ค่อยเยอะค่ะ น้ำใส ใสแล้วก็สวยมาก
โอเคเอาขึ้นไปก่อน
นี่ค่ะ นู่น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  คนเล่นไปเล่นต้นน้ำนู่น ใสๆนู่น นี่นะคะ นี่ใสไหมคะ คนไม่ค่อยเยอะนะคะ คนน้อย คนพิการไม่เสีย สูงอายุไม่เสียนะคะ เข้ามา ฟรี นั่นโชเฟอร์เดินอยู่โน่น เย็นสบายเลย เย็นสบายไหม เย็นสบายไหม เย็นสบายไหม
น้ำไม่เย็นแต่น้ำนุ่มร้อน
อะไร
น้ำที่ไหลมาร้อน
นี่นะคะ สระมรกตจังหวัดกระบี่ วันนี้วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ นี่นะคะโน่เดินไปแล้ว เดินไปแล้ว เดินไปกับกัปตันแล้ว มากี่ทีก็ชอบนะคะ ที่นี่มาหลายครั้งแล้วเนี่ย สบาย นะคะ บ๊ายบายค่ะ